สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับกอล์ฟและเพจมังสวิรัตินะครับผม วันนี้พวกเรามากันที่เดอะสตรีทรัชดานะครับ ได้ข่าวว่ามีร้านอาหารจีนอยู่ร้านหนึ่งที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าถ้าแค่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเราคงไม่มากันนะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับมีเมนูเจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ชาวมังสวิรัติชาวเจทั้งหลายนะครับ แล้วก็เมนูเยอะใช้เล่นนะครับ เอาเป็นว่าใครที่คิดว่าอาหารเจอาหารมังหาทานยากนะครับ ตามพวกเรามาเลยครับ และนี่ก็คือเมนูที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับของร้าน Little Hong Kong นะครับผมลองมาดูกันนะครับ ข้างในเนี่ยมีเมนูเจเยอะแยะมากมายให้เราเลือกกันเลยนะครับ มีตั้งแต่อาหารทานเล่นนะครับ อาหารหลักเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอ้าวคุณเวฟสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เราก็โชคดีมากนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าของร้านพอดีนะครับ คุณเวฟครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ รบกวนคุณเวฟพาพวกเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยครับยินดีครับ เชิญด้านในเลยครับผม
ขอบคุณครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับคุณเวฟครับผมแล้วก็เราอยู่กับคุณเวฟนะครับรบกวนคุณเวฟช่วยแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆเพจมังสวิรัติของพวกเราหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ผมชื่อเวฟนะครับ ชื่อจีน ชื่อเอ่อชิวเผยชงนะครับ อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับผมเอ่อร้าน
อ่าครับ
Little Hong Kong นะครับ ก็ทำมาประมาณ หก ปีกว่าๆแล้วครับผม
โอ้นานมาก
ใช่ พอดีว่าเป็นคนที่ชอบอ่ารับประทานอาหารนะครับผมชอบกินอาหาร
ครับ
แล้วเป็นคนจีนด้วยครับ ก็เลยไปศึกษาเรื่องอาหารจีน ก็จะเน้นไปที่อาหารฮ่องกงนะครับผม
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อมีหน้าชื่อร้านก็เลยเป็น Little Hong Kong นะครับผม
ใช่ครับผม ครับผม
ก็คิดว่าหลายๆคนคงจะสงสัยแล้วนะครับหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่านะครับผม
ครับผม
ครับผมอาหารก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาน่าทานมากโอ้โดยเฉพาะอันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันทีละเมนูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะชิมนะครับก็เอาเป็นว่าขออนุญาตถ่ายรูปกลับไปฝากเพื่อนๆในเพจก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับ ได้เลยครับผม ยินดีเลยครับ
โอเคครับอือหืออันนี้นะฮะโอเคนะครับก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วแหละนะครับก็เอาเป็นว่าก่อนที่จะชิมอยากจะให้คุณเวฟช่วยแนะนำทีละเมนูเลยดีกว่านะครับว่า
ครับ ได้ครับผม
จุดเด่นนะครับรสชาติน่าจะเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงราคาด้วยครับ
ได้ครับ เมนูแรกเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ที่อย่างที่บอกเป็นเมนูพิเศษช่วงเทศกาลกินเจนะครับผมนี่เลยครับ
ครับ
เมนูเห็ดทรัฟเฟิลนะครับผมเป็นซาลาเปาเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเอง
ครับผม ครับ
ซึ่งรูปทรงหน้าตาก็จะดูเหมือนเห็ดมากๆเลยนะครับผม
โชว์ครับ เห็ดทรัฟเฟิลเห็ดหอมด้วยนะครับ
คือเราใช้เวลาปั้นค่อนข้าง อ่า นานเลยครับเพราะว่าสัง
ครับ
เอ่อ สังเกตดูนะครับ คือข้างล่างก็จะมีตุ่มด้วยครับผมทุกอย่าง
อ๋อเหรอเออทำเหมือนเห็ดหอมดอกจริงๆเลยนะครับ
เหมือนเห็ดหอมเลยครับผม นี่ ทีนี้ให้ลองชิมกันดีกว่าครับผมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ครับได้ครับ ครับผมแป้งมีความพิเศษกว่าซาลาเปาธรรมดาด้วยนะครับ
เป็นแป้งที่เรานำเข้าจากฮ่องกง พอเขาฟูแล้วเนี่ย เขาก็จะแตกเป็นลายของเขาเอง
อืม
เป็นธรรมชาติของเขา
มิน่าล่ะครับเพราะว่าทานเข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยรู้สึกพิเศษที่แป้งจริงๆนะครับว่าจะไม่ได้เหมือนกับแป้งซาลาเปาธรรมดาที่พวกเราทานกันซาลาเปาไส้เห็ดเจหรือไส้อะไรพวกนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างที่แป้งและอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่ตัวไส้เนี่ยมันอร่อยขนาดนั้นจริงๆนะครับผมก็คิดว่าเมนูเนี้ยอยากให้ลองมาชิมกันจริงๆนะครับผมราคาล่ะครับสำหรับเข่งนี้
นะครับผม ครับ อา เข่งนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท อันนี้เป็นเมนูพิเศษเหมือนกันนะครับผมช่วงเทศกาลกินเจนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
หมั่นโถวเพื่อสุขภาพ
ครับผม
รวมกันทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะครับ
ครับผม
อันแรกเลยนะครับผมที่เป็นสีดำ ๆ นี่นะครับ เป็นหมั่นโถว charcoal วอลนัต
วอลนัตครับผมใช่ครับ
ใช่ครับผม ซึ่งเราเอาผง charcoal จากญี่ปุ่นมาผสมเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
อ่า กินแล้วดีต่อสุขภาพด้วย
อืมครับผม
อันที่สอง ก็จะเป็นหมั่นโถวฟักทองแครนเบอร์รี่นะครับผมซึ่งเราเอาเนื้อฟักทองมาบด
ครับผมครับ มาผสมมาบดแล้วก็ไปผสมกับแป้ง
มาบดแล้วผสมกับแป้งเสร็จแล้วผสมกับแครนเบอร์รี่
ครับ
แล้วมีเม็ดทานตะวัน มีเม็ดฟักทองด้วยนะครับผม
ครับ โอ้เป็นสามสัมผัสในปากนะครับตอนที่เคี้ยวคิดว่าน่าจะเพลิดเพลินมากครับผม
ครับ และอันสุดท้ายเลยนะครับผม
ครับ
เป็นหมั่นโถวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม กับ oatmeal นั่นเองนะครับ ซึ่งหลาย ๆคนตอนนี้ก็คือนิยมกินไรซ์เบอร์รี่กันเพราะว่าไรซ์เบอร์รี่ก็มีคุณประโยชน์ที่ดีนะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เอาทั้งไรซ์เบอร์รี่ทั้ง oatmeal ใส่เข้าไปนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหมั่นโถวที่ดีต่อสุขภาพด้วยครับผม
อืม ครับ ครับ
ใช่ครับครับ
เมนูนี้ราคาเท่าไรครับ
อันนี้ราคาเท่ากันนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบแปด
ครับ
บาท
ขออนุญาตชิมเลยนะครับแนะนำว่าเราชิมรสไหนกันดีครับ
ครับชอบ ชอบอันไหนครับ คือที่จริงแต่ละรสคือมีความพิเศษของเขาอยู่แล้ว
เนาะงั้นผมขอฟักทองแล้วกันนะครับ
ได้ครับผม
โอเคนะครับอืมได้รสชาติของธัญพืชแล้วก็ความหอมของฟักทองนะครับแล้วตัวแป้งก็รสชาติความหนึบของแป้งเนี่ยกำลังดี
ครับผม ครับ
เหมือนทานที่ประเทศจีนเลยนะครับเป็นรสชาติที่ดีมากนะครับ
ครับผม ครับ คือหมั่นโถวที่ดีกัดเข้าไปแล้วค่อนข้างจะแน่นนะครับผม
อา ใช่ครับผม
ซึ่งเราจะไม่ได้เอาสารเร่งทำให้มันฟูๆ
ตัวที่เร่งให้ฟูใช่ไหมครับ
คือพวกนั้นฟู ๆ เนี่ยกินเข้าไปเราก็จะรู้ว่าคุณภาพอีกเกรดหนึ่ง
ครับ อา ครับผม
มันจะฟูขึ้นมาเยอะก็จริง มันดูลูกใหญ่ก็จริง
เวลาทานแล้วนิ่มก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่อะนะครับ
ใช่ครับผม ใช่แต่อันนี้คือจะ healthy กว่าครับผม
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำนี่เลยครับ
ครับ
เป็นถูโต้ปิ่งอย่างที่บอกไปนะครับผม ถูโต้ปิ่งเป็นเมนูที่
เดี๋ยวต้องหนีบยังไงครับจะได้หนีบตาม
เดี๋ยวผมหนีบให้ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
นี่เลยครับ ถ้าสนใจจิ้มกับอันนี้พริกนิดหนึ่งนะครับน้ำพริกที่นำเข้า
อาครับผม
อ่า นำเข้าจากฮ่องกงนะครับผม
อ๋อโอเคครับได้ครับก็ขออนุญาตหั่นนะครับ
ใช่ครับ ลองชิมดู ซึ่งถูโต้ปิ่งของเรา
ครับผม
ค ความพิเศษของเราก็คือว่า
ครับ
อ่า ตรงบริเวณข้าง ๆ นี่ก็จะกรอบ ๆ นิดหนึ่ง ตรงกลางนี่ก็จะ
อื้อฮือ
นิ่มนิดหนึ่งนุ่มนิ่มนิดหนึ่งนะครับผม
ครับ
ซึ่ง อ่า เราใช้มันฝรั่งล้วน ๆ ในการเอาไป ส จิเจียนนะครับ
ครับ
ทำให้มีกรอบนิดนึงเอาไม่ได้เอาไปทอดนะครับผมแค่เจียนเจียนเบาๆครับผมใช่ครับ
ครับ ก็ไปจี่บนกระทะอาครับผม ครับ ก็เป็นมันฝรั่งที่ผสมกับแป้งเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อให้เกาะตัวกันได้นะครับ
ครับผมนิดเดียว
เสร็จแล้วก็มา แบไว้บนกระทะนะครับ เสร็จแล้วก็มาจี่ด้วยไฟอ่อน
ครับ
ๆ นะครับ เพื่อให้เกิดรสสัมผัสที่แตกต่างกันนะครับว่าถ้าตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะกรุบกรอบนะครับ
ครับ
เหมือนมันฝรั่งทอดตรงขอบนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะมีความนิ่มอยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรสสัมผัสที่อร่อยอะ
ใช่
จานนี้ราคาเท่าไรครับ
หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเองครับผมจานนี้ครับจานถัดไปนะครับผมแนะนำอันนี้เลยครับก็จะเป็นเต้าหู้พะโล้ผัดขึ้นฉ่ายนะครับ
ร้อยสิบห้า บาทเองนะครับ ครับ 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 ครับผม
ให้ลองชิมก่อนนะครับอันดับแรกก็คือกินพร้อมกินคู่กันเลยอันนี้
ครับ สาม อย่างนะครับ
ใช่ครับทั้งแครอทด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี้เลย ให้ลองชิมนิดนึงครับ
ก็เพื่อให้ได้รสชาติของจานนี้จริง ๆ นะครับ ก็คุณเวฟบอกว่าใน หนึ่ง คำเนี่ยควรที่จะมีเต้าหู้นะครับ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีขึ้นฉ่ายนะครับ
ครับผม
มารวมกันในคำเดียวเพื่อให้ได้รสสัมผัสทั้ง สาม อย่างเข้าด้วยกันนะครับผม ขออนุญาตนะครับ อืม เต้าหู้หอมกลิ่นพะโล้
ครับ
แล้วก็ตัวเต้าหู้ไม่ได้เหม็นด้วยนะครับ หอมเต้าหู้มากด้วยนะครับ
ครับ
ได้รสขึ้นฉ่าย ได้รสแครอทนะครับ ก็มีความสดชื่นในปากเบา ๆ กับรสชาติที่ปรุงรสมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่เค็มไม่หวานจนเกินไป กลมกล่อมครับจานนี้ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผม
เมนูสุดท้ายนะครับอันนี้เลยครับให้คำนี้เลยเป็นฟองเต้าหู้
อ้อครับ โอเค ฟองเต้าหู้นะครับ
ที่คุณชอบทานอยู่แล้ว
ได้ครับผม ขอบคุณครับผม
ให้ลองชิมก่อนว่าเป็นไงบ้างเป็นฟองเต้าหู้ของเราครับ
ได้ครับ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาพวกเราไปทานฟองเต้าหู้หลาย ๆ ร้านเนี่ย บางร้านก็จะต้มออกมายังไม่ได้ที่ ยังแข็งบ้างยังกระด้างบ้างนะครับ
ครับ
ลองมาดูกันนะครับว่าฟองเต้าหู้ของร้านนี้นะครับ
ครับ
Little Hong Kong จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผมปวยเล้งสักนิดหนึ่ง
อ้อ ครับผม ขอบคุณครับ อะฮะ
อันนี้ไหนๆก็เป็นของโปรดแล้วเอาสัก
โอเคนะครับอีกคำหนึ่งนะครับ
คำหนึ่งแล้วกันครับ
ก็เดี๋ยวเราลอง เมื่อกี้เป็นฟองเต้าหู้อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ลองมาเป็นปวยเล้งคู่กับฟองเต้าหู้ในคำเดียวกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ลองกันเลยนะครับ อืม
เมนูนี้เราก็มีผสมอ่าโกจิเม็ดโกจิเบอรี่ด้วยนะครับผมใช่ครับ
อืม ครับผม ก็ทั้งดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ ฟองเต้าหู้นุ่มละมุนนะครับ กัดไปเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวมากนะครับ ก็เรียกว่าแทบจะละลายในปากเลยนะครับรสชาติใช้ได้ครับผม
ครับผม
รวมถึงปวยเล้งเนี่ยก็ไม่ได้ผัดจนเกินไฟนะครับผม ไม่ได้เหนียว ไม่ได้อะไรขนาดนั้น กำลังกัดไปแล้วเนี่ยเคี้ยวเพลินนะครับผม ทั้ง สอง เมนูนี้ราคาเท่าไรยังไงบ้างครับ
อ่าสองเมนูนี้นะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับ
ครับ ก็เป็นว่าในช่วงนอกเทศกาลกินเจ ก็มีเมนูเจให้ทานสั่งได้ตามปกตินะครับแต่ว่าช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยวันที่
มีครับผม ใช่ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ตุลานะครับ ถ้าใครมาทานที่ร้านนี้ก็มีส่วนลดด้วย ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะบอกว่าความพิเศษเลยนะครับผมเราไม่ได้ลดเฉพาะเทศกาลกินเจ
นะครับ ครับ
เราลดตลอดทั้งเดือนกินเจเลยครับผม
อ๋อทั้งเดือนตุลาคม
ทั้งเดือนเลยครับ
อย่างนี้มาที่ร้านยังไงบ้างครับ มีสาขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม ตอนนี้ อ่า ปัจจุบันนี้นะครับผม เรามีทั้งหมด อ่า สี่ สาขานะครับ
ครับ
ก็จะมีอยู่ตรงพระราม สาม นะครับ ซอยสาธุประดิษฐ์ ซอย สิบเก้านั่นเองนะครับ
เอ่อร้านนั้นผมไปประจำ ซอย ซอยวัดโพแมนนะครับ ถ้าใครรู้จักแถวนั้นดีก็จะเรียกว่าซอยวัดโพแมนนะครับ
ใช่ครับ ครับผม อ่า เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด แปด สาม แปด สาม ห้า สามารถโทรไปจองได้เลยนะครับผม ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะไปช่วงเสาร์อาทิตย์ก็แนะนำว่าจองก่อนดีกว่าครับผม
ครับ ครับผม
แล้วร้านที่สอง
และอีก
นะครับผม
ครับผม
ก็จะเป็นอยู่ตรงพระราม เก้า นะครับ อยู่ในซอย อสมท นะครับ อยู่
อืม
ใต้คอนโดเบลนะครับผม
อืมครับผม
ครับ อ่า ก็เป็นสาขาที่ สอง นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้
ครับ
และสาขาที่ สามเราก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับ ครับ
The Street รัชดาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอ่า
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์สามารถโทรมาหรือว่าสอบถามได้นะครับผม
ครับผม
ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วสาขาถัดไปนะครับผม ก็อยู่ตรงกัลปพฤกษ์นะครับ อันนี้อยู่ในโครงการที่ชื่อว่า City Connect นะครับสำหรับใครที่อยู่ฝั่งธนนะครับผม
อา ครับ
ไม่สะดวกเดินทางเข้าเมือง รู้สึกว่ารถติด อะไรอย่างเงี้ย ที่นู่นเลยนะครับผม เป็นสาขาที่
ครับ
อ่า สามารถไปแวะไปทานได้นะครับ
อา รวมถึงนะครับว่าถ้าใครที่ฟังมาทั้งหมด สี่ สาขานะครับ เดินทางไปไม่ถูกบ้านตัวเองอยู่ใกล้ตรงไหนอะไรยังไงไม่รู้เนี่ย ก็เดี๋ยวลองดูใน Google Maps ที่เราจะขึ้นให้นะครับผมลองเลือกดูได้นะครับ
ครับ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงไงบ้างครับ
ก็เปิดเวลาทำงานปกตินะครับผมเปิด
ครับผม
สิบเอ็ด โมง สิบเอ็ด โมงเช้าปิดสี่
ครับ
ทุ่มครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าวันนี้เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะได้รู้จักกับร้าน Little Hong Kong แล้วนะครับผม สี่ สาขาใกล้ที่ไหนชอบที่ไหนก็เดินทางไปลองชิมกันดูได้นะครับผม ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเวฟมากนะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับผมยินดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับ
ครับแล้วเรามาชิมกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ครับ เชิญเลยครับ
โอเคนะฮะ หมูโต้ปิ่งนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe like and share เพจมังสวิรัติและ Channel มังสวิรัติของพวกเราด้วยนะครับ